หน่อย
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมรักเกียรติฟาร์มนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะพามาดูครอบวัวนะครับ
มาลูก
บามันแดงครับนี่กำลังคลอดลูกครับ ของคุณ ลุงชาละวันครับนี่
เร็วเร็ว
นี่ครับเดี๋ยวจะพามาสังเกตอาการ ที่ใกล้จะคลอดลูกครับนี่
เร็ว เร็วเร็วเร็วลุกเร็ว ลุกเร็ว
กะว่าจะให้ขยับให้สักหน่อยครับนี่มันติดมุมครับมันติดขา ขยับมาอีกนิดนึงลูกเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เชือบตะเปาะต้องเออลากออกมานิดนึง
มามามา
ขยับนิดนึงไปลูกไป
มามามาเร็ว เร็วเร็วลุก เร็ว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  มา
ลุกไม่ไหวครับนี่
เร็ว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  เร็ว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  ปวดดิ
มันจะปวดท้อง
กลัวลูก
มันเบ่งไม่ได้มันจะชนอันนั้นแล้ว
ชนอันนั้นน่ะ
ดึงมาอีกนิดนึง
มันดึงไม่ได้มัน ลุก ถ้าลุกมาถ้ามันลุกปุ๊บมันมันออกเลยนะ
อืม
ชนไม้นั่นแหละ
ออกมันชนมาอยู่นั่นนะออกมาแต่ขาแล้ว
โอ้
เบ่งเบ่ง
ไปเอาไอ้ ไอ้นั่นตะข่ายนั่นออกเอาเบื้องนั่นออก
อืมเอาไม้ออก แต่มันชนในมุมนั้นอีกเลยมุมเสานะมันขยับให้เลย
ไปลุกเร็ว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 
ขยับนิดนึงเร็ว
เร็ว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 มา อืด อืดเร็ว อืด อืดเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ลุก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 
ดูครับนี่ขาออกมาแล้วครับนี่
เร็ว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  เร็ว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 โอ้ย เร็วเออ
เออเออลุกเร็ว
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 ลุกอ๊บอ๊บอ๊บเอออ๊บอ๊บอ๊บ
อย่าปะโมให้โมให้
เร็ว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 
เอาลุกนิดนึงแล้วลุกเร็ว
ลุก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  เร็วเร็ว
ขยับนิดนึงลูก
ลุกลุกลุก ลุกเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว
ขาเริ่มออกแล้ว
เร็ว มันไม่ขยับออกมาห่างหน่อยนี่นะ ก็ถ้ามันไปดูในนู่นน่ะมุมนั่นน่ะ
นั่นแหละโดนมุมไม้เนี่ย
พอลุกปุ๊บตกเลยปั๊ว ถูกอันนั้นน่ะ โซฟาลุกแล้ว ลุกแล้วแล้ว
เดี๋ยวขยับให้นิดนึงเร็ว
แล้วแล้วไปไปลุก เร็วเร็วเร็ว ลุก เออลุกลุก ลุกขึ้นมา รู้ว่าปวดแน่ไป
เอาหมดตี
อย่าไปนู่น
ขยับมานิดนึง
เออ
เป็นจวลเฉยนะ ขยับมาเร็ว
มามามา มา เร็วเร็วเอาขามา ขามา ขามา ลุกเร็ว เร็ว มานี่ ชื่อโกรธ จะไปจะมือเบียร์ เอาเอา
แม่ใหม่เดนเนาะบอกตัวนี้
อืม
อ๋อแม่สาวคลอดยากหน่อย แม่สาวครับเนี่ยยังไม่มีประสบการณ์
ไอ้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์มันตัวใหญ่
อืม ผสมนี่
สมโอ้ย ทับเลย
ทับนะ
อืม
ของใคร
เพราะว่าแหลมอ่ะ
อ๋อของตาโต้ยไอ้หมูทองใช่ไหม
เรียสีขาว
อ๋อ
รามันสีขาว
อ๋อบามันขาวนะ
เดี๋ยวว่าพี่มวยมุมมุมเนี่ยอึ๊บเอ้า
เออเออ เอาเร็วลุกเร็วลุกเร็วเฮ้ย
เร็วมาทางนี้
เอาโจลุยนะ เอาไหม
มาทางนี้มาทางนี้ขยับมานี่
อันนี้เร็วขยับนิดนึง
เร็ว
เออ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 
เออ เออตรงนี้แหละ นี่ตัววิ่งเลย
โจลุย
ทั้งหมดที่เลย เดี๋ยว
แม่สาวครับยังไม่มีประสบการณ์
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเอาใจช่วยกันหน่อยครับนี่เอาใจช่วยหน่อย
เราไปไกลๆเต้เนาะ ไปไกลๆเต้มือทุกคนวิ่ง เรียกออกมาเรียกมาเรียกไอ้ตัว
เบอร์นี่อยู่จะเมืองมากรานมาก่อน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
การเวียนแต่ดิเพาะ
เออ
เออตระเฮ้ย
ไอ้ ลูกไม่ไอ้งูเวีย ตรง เรื่องมันตรงมันเล็กเลย ดี ที่ดอลที่เลยดอลที่
ดอลติกวยตะเวียว ยิงตัวขนอ
เราให้บอกว่าเรียกเรียกเรียกดู
เบิด
ดักจะมึงตัวให้ เอาไปเลยพาไปเลยต้องอาเลยนู่ทรมานโมเกรไงนะ โอ้ยผมถาวันไหน นั่นแหละเลยเลยหยุดเราเลยไอ้ โลตอนเรื่องเป็นไงกรุง ไปเลยไปเลยเออไปเลย พาไปกินยาเองอ่ะ เลยเลย เออเนาะเออเนาะ เออเนาะอืดเอาอืด
เออเออตรงนี้แหละโอ้หนูหัว
กูนี่ กูนี่ชุด โอเวียร์เราซ้อนดิ
เบิร์ด
โอ้โห เออจุงตอนนั้นกูใช้เป็นไงอัปปะ คือคุยคุยเนี่ย ตู้โต นี่ด่าคืน
เอาเบงเร็ว
เออเอา เอออืดเอา อืดเออเนาะ เออ เออเนาะ ดูหลังอาป้าบาดผม เอาอืดเออเนาะ เร็ว อืดเร็ว อืดเอา อืดเอา เร็ว จับตีนมัน
ต้องอ่อยโมเวงจีนี่แต่ มากระละโลน
เอ็มนี่เอ็มเยี่ยมหน วิ่งเร็วพาวิ่งเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็วเร็ว เร็วเอออืดเอา อืดเร็ว เร็ว วิ่งเร็ว คุณคอมเลย
บาดคอมันมีจึงเลยมีหอมหอม
วิ่งเร็ว อืดเอา อืดเอา เร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ว เร็ว
ครับนี่ฝากเป็นแนวทางครับนี่ แม่วัวสาวครับคลอดลูกใหม่ครับ
เร็วเร็วเร็ว
อาจจะคลอดยากนิดนึงนะครับฝาก พี่น้องรับชมครับนี่ เทคนิคแนวทางอาจจะต้องได้ตามหมอมาช่วยแล้วครับนี่ เพราะว่าเหมือนจะคลอดยากครับลูกตัวใหญ่ บวกกับแม่ ใหม่ด้วยครับแม่สาวยังไม่มีประสบการณ์
เร็วเร็วเร็ว
ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรักเกียรติฟาร์มด้วยครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับผม